พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เวลา 17:48 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลพระธิดาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอบใจแก่คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกงสุลที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลความตอนหนึ่งว่า
คำอันไพเราะที่กล่าวถึงการปฏิบัติงานของข้าพเจ้าพร้อมทั้งแสดงความหวังดี ต่อประเทศไทย ในการปฏิบัติบริหารและพัฒนากิจการบ้านเมือง ทุกๆอย่าง คนไทยนั้นมีจิตสำนึกอยู่ทั่วกัน ว่าตนเองมีภาระหน้าที่ อยู่มากมายที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อความผาสุกมั่นคงของประเทศ ในการนี้เราถือ หลัก ที่จะต้องขวนขวายช่วยตัวเองตามแนวทางของเรา และตามกำลังที่มีอยู่ ความเห็นอกเห็นใจและความร่วมมือช่วยเหลือระหว่างมิตรประเทศนั้น เราถือว่า นอกจากเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้การปฏิบัติงานของเรา บรรลุผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้ว ยังทำให้นานาประเทศ ได้รับประโยชน์ร่วมกันอย่างทั่วถึงกัน ด้วย พร้อมกันนี้ เราก็มีความสุจริตจริงใจที่จะจรรโลงรักษาสัมพันธภาพอันดี กับประเทศ ผู้เป็นมิตรทั้งปวง ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นว่า หากนานาประเทศจะนับถือยกย่องกัน โดย เสมอหน้า และแผ่ไมตรีสงเคราะห์อนุเคราะห์กันด้วยความเมตตากรุณแล้ว มิตรภาพอันแน่นแฟ้นแท้จริง ระหว่างชาติ กับทั้ง ความผาสุกสงบอันยั่งยืน ก็จะบังเกิดขึ้นในโลกได้เป็นแน่นอน
สมเด็จพระเจ้าพี่นาง